ในข่าวช่วงข่าวภาคเหนือตอนบนกับข่าวภาคเหนือวันนี้นะครับคำปู้จู้อู้ข่าววันนี้ครับน้องคำปู้จู้นำเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นมาฝากท่านผู้ชมกันจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ
สวัสดีเจ้าคำปูจู้มาแล้วเจ้า
วันนี้น้องคำปูจู้เอาเรื่องของความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยอย่างเฮาต้องไปเลือกตั้งสำคัญอย่างใดเฮามาพอตัวกันจากคลิปวิดีโอเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับการเลือกตั้งท้องถิ่นกัน สวัสดีครับ พี่มิสเตอร์กกต.ผมขอถามพี่หน่อยได้ไหมครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยคืออะไรอะครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง การเลือกตั้งท้องถิ่นก็คือการเลือกตั้งทั้งสมาชิกสภา และผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา
แล้วทำไมต้องเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยล่ะ มันมีความสำคัญยังไงเหรอครับ
มันสำคัญตรงที่พวกเราจะได้เลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาของชุมชนได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และตรงกับความต้องการของชุมชนนั้นๆ โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นนกลไกในการทำหน้าที่แทนรัฐบาลยังไงล่ะครับ
โห ถ้าการเลือกตั้งท้องถิ่นสำคัญอย่างนี้แล้ว พวกเราทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตย มีหน้าที่ไปเลือกผู้แทน หรือตัวแทนของพวกเราเข้าไปดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น เข้าไปบริหารงบประมาณ ซึ่งมาจากภาษีของพวกเรา เพื่อนำงบประมาณนั้นมาพัฒนาท้องถิ่นของเราครับ
เลือกตั้งครั้งนี้ เลือกคนดีไม่ซื้อเสียงนะครับ
20 ธันวาคมนี้ไปเลือกตั้งนายกอบจและสมาชิก เพื่อพัฒนาท้องถิ่นบ้านเฮาเนอะเจ้าสำหรับวันนี้น้องคำปูจูต้องขอลาไปก่อนแล้วปะกันใหม่เจ้า